หลายคนถามว่าการสร้างตัวตนคืออย่างไรคะครูปุลี่ การสร้างตัวตนคืออะไร ทำยังไงเราจะสามารถมีตัวตนในสังคมออนไลน์ หรือคนจดจำช่อง TikTok ของเราได้นะคะ การสร้างตัวตนในสังคมออนไลน์นะคะ ใน TikTok ของเราก็คือความเป็นตัวของตัวเราเองนั่นแหละนะคะ ในเวอร์ชั่นของเรานะคะ เราไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ เราอาจจะดูได้เป็นการสร้างแรงบันดาลใจ แต่สุดท้ายแล้วความเป็นตัวของเราเนี่ยมันจะเป็นความยั่งยืนทำให้เราทำได้นานแล้วก็มีความสุข เพราะสุดท้ายแล้วทุกคนก็หลอกตัวเองไม่ได้ เราก็ต้องเป็นของตัวของตัวเอง แต่ให้เราจริงใจในการนำเสนอ ใส่ใจในการนำเสนอ ใส่ใจผู้ติดตามผู้ร่วมของเรา แล้วก็คิดเสมอว่าเราจะให้คุณค่าอย่างไรกับผู้ชม ผู้ชมที่อยู่ในช่อง TikTok ของเรา เราจะสร้างประโยชน์อย่างไรนะคะ ประโยชน์นั้นก็คือสิ่งที่เราทำแล้วสำเร็จ อาจจะเป็นเคล็ดลับที่เราใช้วิธีการนี้แล้วประสบความสำเร็จ แล้วก็เอามาบอกเล่าเรื่องราวแบ่งปัน สุดท้ายแล้วคนที่เข้ามาพบมาเจอมาเขาก็จะสัมผัสได้นะคะ แล้วเขาจะมากดติดตามเรา แล้วก็การ support การสนับสนุน การสั่งซื้อจะตามมา เพราะฉะนั้นคุณ Puli จะบอกว่าอันดับแรกของการสร้างตัวตนนะคะ หรือว่าการทำช่อง TikTok ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือการสร้างคุณค่า การทำช่อง TikTok ของเรานะให้เกิดประโยชน์กับผู้คนไม่ว่าทางใดทางหนึ่งนะคะ แล้วการติดตามการสนับสนุนจะตามมานะคะ เราทำตัวตนของเราให้เป็นเอกลักษณ์ก่อนในช่องของเรา ในสิ่งที่เราถนัดนะคะ เรารักเราชอบ เราก็จะทำได้นานไม่ล้มเลิก สิ่งนี้แหละเป็นตัวตนนะคะ ตัวตนก็คือเอกลักษณ์ของเราก็คือสิ่งที่เราทำซ้ำๆบางทีเราก็มองไม่ออกหรอกแต่คนอื่นเขาดูบ่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะรู้เองเพราะตัวตนของเราจะสร้างการจดจำเพิ่มผู้ติดตาม และเกิดการ support การซื้อสินค้าตามมานะคะ